ลองเบิ่งอย่าฝ่าเสียพี่น้อง เห็นบ่ครับอีหยังครับเอ้ย เบิ่งครับ เพิ่นเอามาให้อีกแล้วครับ มาอีกแล้ว สมแขวบ่ครับสมแขวบ่ นี่เบิ่งครับบักม่วง อืม อืม โอ้ อืม บ่ต้องปอก เสียเวลา กินเบิดในเลยครับ อืม อืม อุ้ย ถือตอน น้ำตาลปี๊บ เว้ย งอย เข้ากันครับ ผู้ใด อยากกินผสมเด้อ สมแก้วขึ้นไป มาครับ เอ้ยพริก อืม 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 พี่น้องเลย มันก็เบิดเท่านั้นแหละเนาะ อืมกรอบไป ม่วงมากกรอบไป โอ้ แต่ว่า อืม อืมบักพริก อืม นะครับ อืม อืม เอ้ย อืม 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 อืมเอ้ย อืม อืม เดี๋ยวรีรอ เบิดครับ โอ้ย อืม อืม เหงื่อแตกแล้วพี่น้อง บักม่วงนี่เพิ่นเอามาเนี่ยจากต้น เพิ่นอิหยังวะ น้ำดอกไม้บ่ ผมก็บ่ค่อยฮู้นะ โอ้ อืม มาพี่น้องมา อย่ารีรอมัน อืม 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 โอ้ย เสียบผู้รู้งาน ไปอยากกินน้ำครับ วิธีการ ให้เจ้าเดมือออก มาจากโทรศัพท์เจ้ามันหยิบกินเลยแบบ <laughs> โอ้ย มันบ่แม่นหนังเลยเนาะ เฮ้ย เอ้ยพี่น้อง สงสัยลูกโดดลูกโดดเบิดแล้ว เหงื่อแตกซะซะ อืม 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 ลองเบิ่งเดี๋ยวเปล่าเสีย บักม่วง สุดยอด